พี่หมีกดบีทให้หน่อย
เฮ้ยแกซื้อเสื้อผ้าร้านไหนดี Facebook IG แกน่ะมีไหม มีสิ แต่ร้านมันเยอะแยะมากมาย อยากได้อะไรที่รวมอยู่ที่เดียวกัน BearAbout ไง เว็บไซต์ที่รวมร้านค้าใน IG Facebook มีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้ามากมาย อยากได้อะไรก็เข้ามาในนี้เลย พรุ่งนี้วันเกิดลูกแล้วนี่หว่า ซื้อเค้กร้านไหนให้ลูกดีนะ ปีที่แล้วเราก็ซื้อที่ร้านเดิม ลูกก็ร้องเฮ้ออีกแล้วเหรอพ่อ ซื้อไม่ทันแน่เลยคงต้องหาร้านใน Facebook IG จะได้ไหมนะ แต่จะเลือกร้านไหนก็ดูวุ่นวายไปหมด อยากได้อะไรที่รวมอยู่ที่เดียวกัน BearAbout ไง มีร้านเค้กมากมายให้คุณได้เข้ามาเลือก และไม่ว่าวันสำคัญหรือเทศกาลไหนๆ ก็หาของขวัญง่ายๆ ที่ BearAbout เฮ้ยคัดจมูกไม่ยอมหาย ว่าจะไปซื้อต้นไม้ไว้ฟอกอากาศในห้องไปซื้อสิ ตลาดมีเยอะแยะมากมาย อยากได้ต้นไหนก็ลองไปเลือกดูเอา โอ้ย อากาศร้อนขนาดนี้ แล้วใน Facebook IG พอจะมีไหมก็มีสิ ร้านค้ามีเยอะจะตาย แต่ฉันอยากได้ที่รวมอยู่ที่เดียวกัน BearAbout ไง รวมร้านต้นไม้มากมายให้คุณได้เข้ามาเลือกพร้อมอุปกรณ์การปลูกที่ครบครัน จบในที่เดียวไม่ต้องไปที่อื่นเลย bearabout.com เป็นเว็บไซต์ที่รวมร้านค้าให้คุณใน Facebook IG เรามีให้หมด คุณเพียงแค่กดเข้ามาหาเรา แถมคุณยังอัปโหลดรูปภาพ และให้คะแนนคอมเมนต์กับร้านค้าทำให้การช้อปปิ้งของคุณสบาย แล้วจะรออะไรเข้า BearAbout เลยสิ BearAbout เฮ้ย BearAbout เฮ้ย BearAbout เฮ้ย ถูกแล้ว bearabout.com เว็บไซต์ที่รวมร้านค้าใน Facebook และ IG ให้คุณไว้ในที่เดียว